บ่เห็นตัว
ของตัวมันอยู่พี้มันบ่ได้
นี่นะ นี่นะ นะ นะ
บ่เห็นตัวก็เห็นแต่โตมันก็เอาอะนะ
ลงต่ำแล้วพี่น้อง ลงต่ำแล้ว
ต่ำๆ นะ ห่าน ห่าน ขนาดห่าน
ไปต้นยอต้นนั้นแล้ว
กินเบิดก่อนสิได้
ห่าน
เอ้า ไปซ้ำบัดนี้ มันจับอยู่ไสละ ง่าอะไรตะโบ เออ บ่ได้สูงๆ พุ่นน่ะ แวบๆ
งามจังนี่นะ มาใกล้เลย
นกกระจิ๊บพี่น้อง นกกระจิ๊บ เอาไปแล้ว ไปแล้ว ใช่ละ
นกกระจิ๊บ งามจัง ยับมาข้างนี้ ยับมาสิ อ้าว อ้าว งามจัง มาใกล้เอ้ย พอจะเข้ากล้องก็จะ
แล้วเอาไก่สองตัวนี่เลยบัด เอาตัวนกแล้วเอาไก่บัด
อยู่นำกันบ่
นกกระจิ๊บพี่น้องบ่เคยเห็นเด้นี่ เพิ่นหากิน
หากระเจียนอย่างนี้ได้ปะ เต็มเลยยิงมัน
นี่ เห็นล่ะ
นะ อย่าลูก
เออ นะฮะ เห็นบ่ ติงดอกแดก มองลุ่มง่าไม้นะพี่น้อง เห็นบ่ มองกิ่งมันนะ ติงดอกแดกดอกแดกอยู่เนาะ เนี่ย เต้นขึ้นมาแล้ว
เป็นแล้ว เป็นแล้ว
ต้นยอเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยเด้อ
จะมาต้นหยังได้บ่ เปิ้นเพิ่นน่ะ มันก็อยากเข้ากล้องคือกัน มันเพิ่นไปทางไหน น่ะ ลงหัน
นี่ใช่เหรอ ยอดเพิ่น มันมากินดอกไม้พี่น้อง เกสรไม้ จักดอกหยังดอกอันนี้ ดอกงามสีม่วงพี่น้องเอ้ย คลิปนี้จบกันนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ไปละบัดนี้